สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ๆและพ่อๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่องพังบุญหลายนะคะ วันนี้บรรยากาศก็ คาดว่าฝนจะตกแรงนะคะ วันนี้ แดงไปยังนั่นเดี๋ยวจะถือเขาเตะได้นั่นออกมา น้องหมาเขาก็ไม่ไม่รู้จะไปไหนนะคะ เวลาแม่ควานเดินมานี่เขาก็จะวิ่งตามมาด้วยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวแม่ควานจะให้ดูบรรยากาศนะคะ ตอนนี้ฝนเริ่มมาแล้วนะคะ มืดมาแล้วนะคะ น่ากลัวมากๆเลยนะคะ ถ้าถ้าตกเฉยๆแม่แม่ควานไม่กลัวนะคะ แต่ถ้า แต่ถ้าทั้งตกทั้งลมนะคะ รับรองว่าบ้านแม่ควานพังแน่ๆเลยนะคะ เพราะว่าสังกะสีบ้าน แม่ควานเริ่มจะไปแล้วนะคะ มืดมืดรอบด้านเลยนะคะ วันนี้ หลังจากที่ฝนก็ไม่ได้ตกมาหลายวันนะคะ ค่ะ ช่วงนี้แม่ควานก็รู้สึกจะไม่ค่อยได้ลงคลิปนะคะ บางครั้งแม่ควานก็ไม่รู้จะลงคลิปอะไรให้แม่ๆได้ดูนะคะ บางทีก็ถ่ายแต่เดิมๆก็กลัวว่า พ่อๆแม่ๆจะเบื่อเอานะคะ ก็เลยบางครั้งก็แม่ควานก็นึก นึกคำพูดไม่ออกว่าจะพูดยังไงให้แม่ๆได้ฟังดีนะคะ ไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไงเกี่ยวกับคุณยายบุญหลายให้ฟัง บางครั้งแม่ควานก็อธิบายไปไปหมดแล้วนะคะ ดูนะคะ จะวิ่งตามมาหมดทุกตัวเลยค่ะ จะไม่เหลือสักตัวเลยที่บ้านนะคะ แม้แต่หมาควานเล็กก็วิ่งตามมานะคะ เพราะเขาก็ไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหนนะคะ เขาก็จะอยู่แคบสองบ้านนะคะ บ้านแม่ควานกับบ้านควานเล็กสองบ้านนะคะ ควานเล็กไม่อยู่แม่ควานก็จะเป็น คนเอาข้าวให้น้องหมา แทนนะคะ เอาให้เขากินแทน เพราะว่า เขาจะได้กินกับยายเฉพาะช่วงเย็นช่วงเช้าช่วงช่วงเที่ยงเขาก็จะไม่ได้กินนะคะ แม่ควานก็จะให้กิน ทุกวันนะคะ ก็สงสารเขาเหมือนกัน ที่นอนของคุณยายบุญหลายก็ ไม่รกรุงรังแล้วนะคะ ก็สะอาดสะอ้าน ค่ะก็ฝาก ฝากพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านด้วยนะคะ เข้ามาชมคลิปแล้วก็กดติดตามให้กับช่องพังบุญหลายด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องพังบุญหลายเพื่อที่ซับก็จะได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ มอกจะไปไหนลูก ก็ว่าจะมาขอหน่อกล้วยของ ของตาร่วมนะคะ เอาให้น้องป้างไปปลูก ไม่รู้ว่าแกจะให้หรือเปล่านะคะ ของแกปลูกไว้ก็กล้วยเยอะมาก ก็หลายเครือเหมือนกันนะคะ สี่เครือห้าเครือค่ะ ค่ะ ยังไงก็ขอฝากช่องพังบุญหลายด้วยนะคะ ก็ฝากพ่อพ่อแม่แม่ ทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามคลิปแล้วก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะ ที่คอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ช่วงนี้ก็รู้สึกว่าแม่แม่ เอฟ ซี เริ่มจะหายไปแล้วนะคะ แม่ควานก็ไม่ได้ลงคลิปบ่อยๆ ก็บางครั้งก็ท้อเหมือนกันนะคะ ก็มีหลายๆอย่างที่ที่ท้อเหมือนกันค่ะ ไม่ใช่หญ้ายายขยะ ก็เริ่มจะมืดมาแล้วนะคะ เริ่มจะมองไม่เห็นคุณยายบุญหลายแล้วนะคะ ที่กล้องแม่ควานนี้ก็เริ่มจะมืดแล้วนะคะ จากที่แม่ควานก็ปรับความสว่างแบบสุดๆแล้วนะคะ ดูนะคะ บรรยากาศก็ น่ากลัวเหมือนกันนะคะ มืดมาแล้วฝนฟ้าก็เริ่มจะไหลมาแล้วนะคะ วันนี้ทั้งลม ทั้งฝนเลยนะคะ ฝั่งทางทะเลก็ที่แม่ควานมองไปก็ตกแล้วนะคะ เริ่มเริ่มตกแล้ว ดูสภาพแบบนี้ก็เหมือนจะเริ่มอ้อมๆไปนะคะ อ้อมไปอ้อม อ้อมไปเดี๋ยวก็ตกนะคะ ก็จะลมแรงหน่อยนะคะ เสียงสังกะสีเริ่มจะดังแล้วนะคะ ลมเริ่มจะมาแรงแล้วนะคะ ค่ะเดี๋ยวพาไปดูที่บ้านก่อนค่ะ นี่ค่ะก็สภาพบ้านของแม่ควานนะคะ ก็ใช้ผ้าผ้าเต็นท์ ใช้ผ้าเต็นท์ทำหลังคานะคะ หลังคาก็ก็เริ่มผุแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่า ลมมาแรงๆนี้ก็จะไปหมดเลยนะคะ เพราะว่าไม้มันหักหมดแล้ว แม่ควานก็แค่ซ่อมแซมส่วนสึกหรอเป็นบางบางส่วนนะคะ แต่ถ้าลมมาจริงๆนะคะ เอาไม่อยู่นะคะ สภาพบ้านก็จะไปหมดแล้วนะคะ ก็ขอภาวนาให้ตกธรรมดานะคะ อย่าอย่าให้มีลมนะคะ ฝนก็เริ่มจะอ้อมไปฝั่งนู้นแล้วนะคะ ตอนนี้แม่ควานยืนอยู่ก็ ฝนก็รินแล้วนะคะ รินรินใส่หน้าแม่ควานแล้วนะคะ ฝั่งทางทะเลก็เห็นมืดๆมาก็ก็หายหมดแล้วนะคะ เด็กๆทำอะไรเด็กๆ เด็กๆเอ้ยทำอะไรกัน บางทีก็ นึกย้อนหลังกลับไป ฟังที่เขาทำนายกันนะคะ ว่าเขาจะล้างโลกแม่ควานก็ คิดไปคิดมาก็กลัวเหมือนกันนะคะ เห็นท้องฟ้าเป็นแบบนี้ก็ ก็นึกเหมือนกัน ว่าอยู่ที่นี่จะปลอดภัยดีหรือเปล่านะคะ เห็นไหมคะ ตอนนี้หลายๆคนก็เริ่มจะเอา ช้างไปเริ่มจะเอาไปผูกกันแล้วนะคะ เพราะว่า กลัวฝนจะตกก่อนนะคะ ค่ะแม่ควานก็ไม่มีอะไรจะพูดมากนะคะ วันนี้ แม่ควานก็ เห็นบรรยากาศแบบ เหมือนฝนจะตกแรงน่ากลัวนะคะ ก็ลงให้แม่ได้ดูกันนะคะ ค่ะยังไงวันนี้แม่ควานก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝนเริ่มจะลงเม็ดแล้วนะคะ เอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ